ปาฏิหาริย์ในวันวัปปะมงคล ต่อมาวันหนึ่ง พระราชาได้มีพระราชพิธีวัปปะมงคล ในวันนั้นพวกชาวนครต่างประดับตกแต่งพระนคร ทุกหนทุกแห่งดุจดังเทพวิมาน เหล่าพวกทาสและกรรมกรเป็นต้นทั้งหมด ต่างนุ่งห่มผ้าใหม่ ประดับประดาด้วยของหอมและดอกไม้เป็นต้น ประชุมกันในราชตระกูล ในพระราชพิธีมีการเทียมไถถึง 1,000 คัน ในวันนั้นไถ 107 คัน หุ้มด้วยเงินพร้อมด้วยโคผู้ ตะพายและเชือก ส่วนที่งอนไถของพระราชา หุ้มด้วยทองคำสุกปลั่ง เขาของโคผู้ ตะพาย เชือกและประตัก ก็หุ้มด้วยทองคำทั้งนั้น พระราชาเสด็จออกพร้อมด้วยบริวารเป็นอันมาก ทรงพาพระราชโอรสไปด้วย ในที่ประกอบพระราชพิธีมีต้นว้าอยู่ต้นหนึ่ง มีใบหนาแน่นเงาทึบ พระราชาทรงรับสั่งให้ปูลาดพระแท่นบรรทมของพระราชโอรสภายใต้ต้นว้านั่นแหละ เบื้องบนให้ผูกเพดานปักด้วยดาวทองคำ ให้แวดล้อมด้วยม่านวางอารักขา ส่วนพระองค์ก็ทรงประดับประดาด้วยเครื่องตกแต่งทุกอย่าง มีหมู่อำมาตย์แวดล้อม ได้เสด็จไปยังที่จรดพระนางคัน ในที่นั้นพระราชาทรงถือพระนางคันทองคำ พวกอำมาตย์ถือคันไถเงิน107 คัน พวกชาวนาต่างพากันถือคันไถที่เหลือ เขาเหล่านั้นต่างถือคันไถไปข้างโน้นบ้าง ข้างนี้บ้าง แต่พระราชาทรงไถไปจากด้านในสู่ด้านนอก และจากด้านนอกสู่ด้านใน ในที่แห่งหนึ่งได้มีมหาสมบัติ นางนมที่นั่งห้อมล้อมพระโพธิสัตว์อยู่คิดว่า พวกเราจะดูสมบัติของพระราชา ต่างพากันออกมาข้างนอกจากภายในม่าน พระโพธิสัตว์ทรงเหลียวดูข้างโน้นข้างนี้ ไม่ทรงเห็นใครจึงเสด็จลุกขึ้นโดยเร็ว ทรงนั่งขัดสมาธิกำหนดลมหายใจเข้าออก ทำปฐมฌานให้เกิดขึ้นแล้ว พวกนางนมพากันเที่ยวไปในระหว่างเวลากินอาหาร ชักช้าไปหน่อยหนึ่ง เงาของต้นไม้ที่เหลือเลยไป ส่วนเงาของต้นว้านั้นยังตั้งเป็นปริมณฑลตรงอยู่ พวกนางนมคิดได้ว่า พระลูกเจ้าประทับอยู่พระองค์เดียว จึงรีบเปิดม่านขึ้น เข้าไปข้างในเห็นพระโพธิสัตว์ประทับนั่งขัดสมาธิบนแท่นบรรทม และปาฏิหาริย์นั้น จึงไปกราบทูลแด่พระราชาว่า ข้าแต่สมมุติเทพ พระราชกุมารประทับนั่งอย่างนี้ เงาของต้นไม้เหล่าอื่นเลยไป แต่เงาของต้นว้าตั้งเป็นปริมณฑลตรงอยู่อย่างนี้ พระราชารีบเสด็จมา ทรงเห็นปาฏิหาริย์จึงตรัสว่า แน่พ่อ นี่เป็นการไหว้เจ้าครั้งที่สอง แล้วทรงไหว้พระโอรส